ยก มือประสาน ทั้งสอง กราบญาติพี่น้อง ทวนหน้า เรามาตามนัด ตามสัญญา ไม่ขัดศรัทธา ของท่าน จะขอใช้ ศัพท์ ทราบซึ้ง เจ้าภาพนึกถึง ไทยถาม ในเรื่องพิธี คนที่ทำ ไม่เคยมองข้าม หมอขวัญ นาคบวชวันนี้ ดีแน่ พระคุณ พ่อแม่ มีมาก ท่านมีแต่ให้ ใจมีแต่รัก ทั้งสองเหนื่อยหนักมานาน จะยกดินฟ้า มหาสมุทร ไม่เท่าสูงสุด ได้เปรียบ พิทักษ์รักแท้ ได้เทียบ ไม่มีสิ่งเปรียบเทียบทัน20 กว่าปี ผ่านไป สั่งสอนลูกชายบอกชัด ตั้งแต่ยังอ่อน เฝ้าสอนหัด โพยภัยท่านพัด เลยผ่าน ว่าสมใจแล้วลูกแก้วเอ๋ย สุดหาคำเอ่ยได้อ้าง ว่าสิ่งที่หวัง ได้หวัง พ่อนาคช่วยสร้างสืบสาน พ่อนาคจะบวชเป็นพุทธบุตร เป็นสิ่งสูงสุดประเสริฐ อมเหลืองเรื่องรองล้ำเลิศ ผลบุญจะเกิดชั่วกาล ตัดโลภลงกิเลส เป็นสิ่งวิเศษสดใส สำรวมวาจากายใจ ยึดหลักธรรมไว้ อย่าหวั่น ตามรอยบาทพระศาสดา กุศล นำพานิพพาน
โอ้ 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 แสงแดดนอนมาตอนลมตก ฝูงวิหกพกโพ บินออกนะจากป่าเที่ยวหากินนาแล้วโบกโบยบิน ว่ากลับถิ่นตน จอกแจกจอแจตุ๊กแกนกกา มันส่งภาษา เซ็งแซ่สับสนแม่ไม่สบายว่าร่างกายพี่กลตกเย็นเงินงนง่วงเหงาหาวนอน
อาบน้ำผัดผ้า ทาแป้งแต่งตัวทาผิวหวีหัวเตรียมตัวพักผ่อนนะดูสวยกว่าเก่าดูสาวกว่าก่อนลมตัวลงนอนนางงามจริงแม่คุณจะกล่าวกำเนิดเมื่อนักจะเกิดนับเป็นคนได้ป่าติงสนเมื่อตอนฟ้าสางเป็นแสงริบรีนะลอยอยู่ล่างล่างลอยอยู่เคว้งคว้างหาทางสู่คลัน
เที่ยวเมียงนะเที่ยวมองว่าหาทองนะจะเกิดจะเอากำเนิดที่ไหนเหล่านั้นที่ไหนกันแน่ พ่อแม่ของฉันเที่ยวลอยดนดันไม่รู้จะลงที่ใด
เป็นหุ่นดาวห่างนะพระร่างล่องหน ก็ตัวเริ่มต้นนะเป็นพี่พุงใต้พุงข้ามหลังคา มารดาท่านใดเนมารดาหลับไหลฝันไปทั่วแด
แม่ฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐ
น
อายคึกนักคึกนักคึกนักคึกก แม่ฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐงามรู้ลำเลิศราคานับแสนหาไหนไม่มี ทั่วทั้งเมืองแมนและทั่วดาวทั่วแดนหาแม่นไม่ม
ฝันว่าได้ใส่เอาไว้ที่ก้อยแหวนเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยหลุดนี้ชื่นชมอุ้มชู
ี
ยิ่งดูยิ่งดีว่างดงามเหลือที่ ไม่ใช่อยากจะคุย
รู้สึกตัวตื่นนะลุกขึ้นไขว่คว้าไม่เห็นควานหาไขว่คว้าเขี่ยคุยเห็นแต่ผัวตนละนอนกรนหน้ามุยผ้าผ่อนนะกระจุยแกดิ้นเสียจัง
ตื่นเถิดพี่จะหันหน้ามาปลุกโปรดจงรีบลุกนี่มันก็ใกล้สว่างนางเล่าความฝันให้ผัวนางฟังอย่ามัวแก่แก่ กังกัง รีบไปให้หมอทำนายกัน